สาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ก็พวกเราเกิดมานั้นน่ะทุกคนจะเป็นหญิงเป็นชายก็ตามต้องมีความกตัญญู
ไง ไง ลุกลุกลุก น้ำตาลลุกเอง
รู้คุณของผู้เป็นพ่อเป็นแม่กตเวทีก็ต้องมีการตอบแทนพระคุณของท่าน
ตาลลุก
ที่กล่าวว่าเรามีความกตัญญูกตเวทีต้องมีการกตัญญูกตเวทีต่อพ่อต่อแม่นั้นน่ะเป็นอย่างไร ให้เราท่านทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็นาคที่จะได้บวชในวันนี้
อ้าว ไง เข้าไปใต้รถแล้ว
ว่าเราทั้งหลายหรือตัวนาคเองก็อาศัยผู้เป็นพ่อเป็นแม่นี่แหละที่เลี้ยงดูเรามา
โอ้
ที่เราเติบโตมาได้นี้ก็อาศัยพระคุณของท่านที่ท่านให้ความรักความห่วงใย
อ้าว
กับเรามายามที่เราอยู่ในครรภ์ของแม่นั้นแม่ก็ต้องเลี้ยงดูถึง9 เดือนต้องคอยดูแลทนุถนอมนี่คือความห่วงใยของผู้เป็นแม่เราเกิดจากท้องแม่กลับมาออกสู่เดดูโลกแล้วก็ยังมีพ่อนั้นน่ะคอยดูแล
เดี๋ยวพ่อหยิบให้เดี๋ยวพ่อหยิบให้
ดังนั้นพระคุณทั้งสองท่านนั้นเป็นคุณอันยิ่งใหญ่ดังคำโบราณเขากล่าวเอาไว้
เตะ
ว่าพระคุณพ่อพระคุณแม่นั้นเราจะชดใช้อย่างไรนั้นไม่มีวันหมดจะเอาแผ่นดิน แผ่นฟ้านั้นน่ะมาเป็นกระดาษจะเอาน้ำในมหาสมุทรนั้นน่ะมาจด
เตะ
เป็นหมึกวาดมาจดจารึกพระคุณของพ่อของแม่นั้นน่ะ
งาน
ไม่มีวันหมดดังนั้นวันนี้น่านับว่าเป็นโอกาส เป็นโอกาสที่ดีที่เรานั้นได้มีบุญมีวาสนา
อูหมา
ที่มีพ่อมีแม่มีปู่ตายายาทั้งหลาย
หาว
อยู่ในพระพุทธศาสนาเชื่อในคำสอนคำสั่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
หาว
และตัวของนาคเองก็มีจิตศรัทธา ศรัทธาในพระพุทธศาสนาศรัทธาเชื่อในสิ่ง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวเข้าไว้ว่าเราเป็นลูก เราต้องมีความกตัญญูกตเวทีคือตอบแทนพระคุณของพ่อ
แล้วหนูจะเดินวนอีกนานไหมเนี่ย
ของแม่ ตอบแทนคุณของครูบา